โอ้ยลูกผู้ขาถือรถส้นเรียนมาโอ้ยละ แม่งเอ้ย จานจานเอารถออกให้คนนี้แล้ว จานจานเอารถเอากุญแจให้คนนี้ไปเอากูโอ้ยปวดแมงไงรถชน รถชนอีกแล้วนะครับ จานจานเอา
บีบหัวใจคลิปสุดท้ายของทองแดงสุนัขแสนรู้ ก่อนจะลาทุกคนไปแบบไม่มีวันกลับ
กูบอกไปยังกูไปอาบน้ำกันเดียว โอ้ยโอ้ยหวานเลยลูก โอ้ย โอ้ยนะ โอ้ยเดี๋ยวนะครับเอาไว้ก่อนนะกุญแจมาไอ้ลูก น้ำน้ำเลย โอ้ยหวานกามือเลย โอ้ยยังกูอยู่นะผมเดียว โอ้ย
เรื่องราวสุดบีบหัวใจของทาสหมา เจ้าของช่องออดออดพ่อทองดำทองแดง โพสต์คลิปสุดบีบหัวใจ เอฟ ซี คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเจ้าทองแดง สุนัขแสนรู้คู่ใจพ่อออด ทองแดงถูกรถชนค่ะ แต่ก่อนสิ้นใจ ความแสนรู้ของเขาก็ยังมีถึงจนวินาทีสุดท้าย มานอนให้พ่อได้เห็นหน้า มาบอกลาพ่อออดเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วโอ้ยลูก โอ้ยตายลูก กูบอกไปยังกูไปอาบน้ำกันเดียว โอ้ย เดี๋ยวเรากุญแจอยู่หน้ารถกุญแจเอาเอาเอา โอ้ยหวานเลยลูก
เสียงของพ่อออสร้องระทม หมาสุดที่รักจากไป ช่วยไว้ไม่ทัน พ่อออสโพสต์บอกเล่าเรื่องราวทั้งน้ำตาค่ะว่า ถ้าป่วยแล้วจากไปยังพอทำใจได้ แต่นี่จากไปแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ล่ำลา
ไป โอ้ ทำใจบ่ได้ครับตอนนี้หมายคือว่ามันกระทันหันโบดมันป่วยผมก็ยังพอทำใจได้อยู่อันนี้ไปแบบ เดี๋ยวน้องขนโลนลงหมด ไปดีได้หล่ะเด้อ สั่งรอยยิ้มให้ เอฟ ซี ทั่วประเทศตั้งหลาย หลายคนเลยครับได้หัวกับน้อง มันบ่ฟื้นดอก แต่ว่าน้องน้องไปแบบ น้องไปแบบอะไรเด้อครับ หลับตาน้องหลับตาอยู่ น้องหลับตา แต่ว่าบ่ฟื้นแค่นั้น
ทองแดงสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้พี่พี เอฟ ซี ทั่วประเทศจริงๆนะคะ เป็นสุนัขแสนรู้ ที่พ่อออสเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆ คู่กับเจ้าทองดำ สุนัขคู่ใจอีกตัว พ่อออสฝึกน้องมาตั้งแต่ยังเด็ก ตัวติดกันทุกเวลา และสุนัขคู่ใจสองตัวนี้ยังช่วยพ่อออสขายของ ทำคอนเทนต์ ทำงานเลี้ยงตัวเองอีกด้วยนะคะ ความทรงจำและเรื่องราวของสุนัขสองตัวนี้ ถูกบันทึกไว้ในช่อง ติ๊กต็อก ของพ่อออสค่ะ
เบิ้งบานี่มึงเบิ้งลูกสาวนี่ บ่ได้ฮักฮักซ้ำกันอ้าวฟัง สวัสดีก่อน เออเก่งมากเอากันจักบาทนี่มึงมึงอย่าฟ้าสิล่ะมึงตกใจบ่บ่ได้พาไปเลยครับกูจะพาไปอ่ะ เดี๋ยวกันมึงไปเอาส่งไผมานี่ บอกดำ มึงไปล้างส่งไผมานี่ เอาขาลงเอาขาลงเอาเอาค่อยก่อนคอยก่อน คอย เก่งมากภาษาใบภาษาใบ สองสามจุดตัดเก่งมากเอานั่งลงเอาดินั่งลงพวกที่ว่า อ๋อนี่มันจะมันจะปวดหัวเป็นหลายหลาย เอา หอมแก้มก่อนหอมดีดี ที่ล่ะ